เดี๋ยวพูดเรียงใหม่ ธนบัตร ชนิดราคา 100 บาทแบบที่ 11 ของธนบัตรไทย แต่เป็นแบบที่ 3 ของรัชกาลที่ 9 ค่ะ รัชกาลที่ 9 แบบแรกคือแบบที่ 9 โทมัส แบบที่ 2 ก็คือแบบที่ 10 หลังเรือ อันนี้จะเป็นแบบหลังวัดนะคะ แบบที่ 3 ของรัชกาลที่ 9 แต่เป็นแบบที่ 11 ของธนบัตรไทย ค่ะ อันนี้ธนบัตรแบบที่ 11 จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดราคา มีชนิดราคา 5 บาท 10 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท และรุ่นนี้มี 500 แล้วนะคะ มี 500 บาทด้วยค่ะ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาท เมื่อก่อนนะคะ แบงค์นี้นะคะแบงค์ชาแบงค์ร้อยสีแดง แดงแบบแดงสด แดงแสดเลยอะแดงส้มอะไรเงี้ยค่ะ หลังวัดเราจะเรียกกันว่าร้อยหลังวัดเนี่ยค่ะ ตามลักษณะของแบงค์ เมื่อก่อนนะคะ ราคาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แบงค์สภาพนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 600-700 บาทเนี่ยค่ะ จะต้องได้ถึงเกิน 600อันแน่นอน หายากแพงเมื่อก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เป็นราคาค่ะเสียดายเนี่ยค่ะป้านาจะพยายามมาอัปเดตราคาให้ทุกท่านได้รู้ราคาของแต่ละรุ่นแต่ละฉบับใช่ไหมคะ จะได้ไม่ตก ไม่หลงราคาบางคนน่ะเขาเคยซื้อไว้ในราคาสูงมากจริงๆ ตอนที่ซื้ออ่ะบางคนอาจจะซื้อราคาเกือบพันถึงพันก็มีนะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ ทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนแปลงไป จากเคยซื้อขายกันพันกว่า ตอนนี้ก็เหลือ ไม่กี่ร้อยบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุก เหรียญ เหรียญอย่างธนบัตรเนี่ยเขายังมีหน้าธนบัตรการันตีใช่ไหมคะ100ก็ไม่ต่ำกว่า100แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ก็ยังดีนะคะมีราคาการันตี แต่ส่วนที่อะไรที่ไม่มีราคาการันตีนะ ตกก็คือตกเลยอะค่ะ ต่ำกว่าราคาที่ซื้อเยอะมากนะคะ ค่ะ ก็มาพูดคุยสู่กันฟังมาอัปเดต ราคาค่ะ อัปเดตราคาธนบัตรให้ฟังนะคะ อันนี้จะเป็นแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยแบบที่10อ่ะผ่านไปเนาะ แล้วก็จะมีแบงค์อะไรอีกอะ แบงค์5 บาทมีไหม ไม่มี อันนี้แบงค์หนึ่งแบงค์10 บาทรุ่นเดียวกันนะคะ A งองูนู A กอไก่ A 0 0 A หมวดต้นเขาจะเป็น0 A แต่ตรงนี้ต้องเป็น0กอไก่จะเป็นหมวดต้น หมวดต้นหมายถึง เริ่มต้นตัวอักษรนะเนาะ อักษร ตัวเลขก็คือ0ภาษาอังกฤษตัวแรกก็คือ A ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นกอไก่นะคือหมวดแรก หมวดแรกเขาเรียกกันหมวดต้นก็เล่นกันนะคะเขาก็เล่นกันหมวดต้น หมวดคล่อมหมวดอันโน้นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมายนะคะ วิธีการเล่นของแต่ละคนบางคนก็เล่นเลขเรียงเลขพศเลขตองเลขโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปตามความชอบชอบใครชอบใครอะนะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีเนี่ย110 บาท 20 บาท แล้วก็มี5 บาทและ500 บาทด้วยค่ะ500พระปราง500รุ่นแรกด้วยนะ รุ่นเนี้ยจะมี500ใบแรก เพราะว่าแบบที่9ที่10จะไม่มี500 บาท มา20รุ่นนี้นะคะได้รับความนิยมทุกชนิดราคานะ ได้รับความนิยมทุกชนิดราคาจริงๆ จะมี เริ่มต้นจาก5 บาท5 บาทก็มีราคานะ5 บาทราคาก็ไม่ลด5 บาทใบเล็กๆอะค่ะไป5 บาทแล้วก็10 บาทเนี่ย10 บาทนี่ก็มีราคานะ10 บาทจะมีเพียง2รุ่นเท่านั้นเนาะจะมีไม่ใช่3สิมีโทมัสแล้วก็มีอันนี้จะคล้ายกันคล้ายกัน2รุ่น หลังวัดเรียกเขาเรียกกันอะไรนะคะหลังวัดกับหลัง ม้าทรงม้าค่ะทรงม้าเป็นธนบัตร10 บาทรุ่นสุดท้ายเนาะทรงม้าต่อจากนั้นก็มาเป็นเหรียญ ราคาทรงม้าไม่มีราคานะคะถ้าผ่านใช้นี่ไม่รับซื้อเลยค่ะส่วนหลังวัดนี่ผ่านใช้ก็ยังพอมีราคาบ้าง20 บาทประมาณนั้นไม่ผ่านใช้สวยๆก็30-40 บาทนะปัจจุบันเมื่อก่อนเคยซื้อขายกันเป็นร้อยนะคะปัจจุบันก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะ20-30 บาท ป้านาอัปเดตราคาตลอดนะคะว่าเมื่อก่อนเคยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเปรียบเทียบให้ฟังนะคะจะได้ทุกคนคนที่เป็น FC ป้านาจะได้รู้เท่าทันว่าราคาปัจจุบันนี้เข้าไปถึงไหนแล้วนะคะติดตามดูค่ะป้านาจะพยายามอัปเดตราคาอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็มาแบงค์20แบงค์10แล้วก็มาแบงค์20แบงค์20รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดของธนบัตรชนิดราคา20 บาทนะ รุ่นนี้จะราคาจะสูงกว่าโทมัสอีกนะโทมัสที่แบงค์20ใบใหญ่ๆนะเขาก็มีราคาอยู่นะแต่ สู้รุ่นนี้ไม่ได้รุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงกว่า บางคนมาหาป้านานะเขาหาอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเรือกลับมาด้านนี้อย่างเงี้ยป้านาก็ เป็นไปได้เนาะเป็นไปได้ยังไงแต่เขาอาจจะเคยเห็นเคยมีอะไรก็ได้แต่ป้านาไม่เคยเห็นไงคะป้านาก็บอกไม่เคยเห็นไม่มีค่ะหลายคนค่ะมาถามซื้อ มาถามหาธนบัตร 20 บาท เรืออนันตนาคราชแต่หัวเรือจะต้องหันมาอีกข้างนึงอะไรประมาณนี้ป้านาก็ยังไม่เคยเห็นของจริงแต่ เขามีคนมาหาก็แสดงว่าเขามีข้อมูลแสดงว่าก็อาจจะเคยมีเนาะแต่ด้วยความที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ เลยยังไม่มั่นใจว่ามีจริงไหมเพราะเราไม่เคยเห็นกับตาเนาะค่ะราคาแบงค์นี้นะคะเมื่อก่อนเคยขายอยู่กันที่ 500-600 บาทโดยประมาณณปัจจุบันนี้ ไม่ถึง100 บาทค่ะ ราคานะคะ ราคาแบงค์20 บาทเรืออนันตนาคราช ปัจจุบันนี้ แบงค์นี้ซื้ออยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน60 บาท เขามีรอยคราบรอยเหลืองแต่ถ้าผ่านใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ40 บาทอันนี้เขาผ่านใช้เหมือนกันนะคะผ่านใช้น้อยเป็นเหลือง คือเนี่ยค่ะเขามีรอยพับถ้าเป็นแบงค์ลักษณะนี้ก็คือก็ตีว่าเป็นผ่านใช้นะคะ ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยก็คือขาวสวยเลยถ้าเป็นแบบนี้ค่ะขาวสวยแบบนี้นี่แหละธนบัตรแบบนี้คือไม่ผ่านใช้งานค่ะ ธนบัตรแบบที่11เขาก็จะมีนะคะชนิดราคา ป้านา เจอพอดีเลยเดี๋ยวป้านาเอามาให้ดูชนิดราคา5 บาท นี่ครบ แต่500ไม่ได้หยิบมา นี่อันนี้เลย5 บาท ชนิดราคา5 บาทข้างหลังพระราชวัง5 บาทนะคะ10 บาทเนี่ยค่ะแบบ11 20 บาท100 บาทนะคะขาด500พระปราง3ยอดจังหวัดลพบุรีเนาะ อันนี้ค่ะธนบัตรชนิดราคา5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทครบ แบบที่11นะคะ